เหตุการณ์แบบนี้จบหรือยังยังไม่จบยังคงมีต่อจนกว่าสหรัฐอเมริกาจะได้บรรลุเป้าหมายที่สำคัญนะครับหลังจากที่ราคาน้ำมันต่ำลงโดยกลุ่ม โอเปก พลัส บีบลดราคาน้ำมันลงมาสหรัฐอเมริกาพอใช้ยึดเวเนซุเอลาขึ้นมาราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นราคาทองคำก็พุ่งสูงขึ้นเช่นกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ มาอยู่กันนอกสถานที่ฮะอีก สองสาม วันผมก็จะเดินทางนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศก่อนนะครับการต่างประเทศวันนี้ต้องยอมรับนะครับเรื่องของสหรัฐอเมริกากับเวเนซุเอลามีท่าทีการเคลื่อนไหวและถูกจับตาไปทั่วโลกเลยทีเดียว
หนาว หิมะตกหนักท่วมยุโรป ดับไม่ต่ำกว่า หก สนามบินปารีสชาลส์เดอโกล สนามบินอัมสเตอร์ดัม ยกเลิกเที่ยวบินอื้อ เอ เอฟ พี รายงานวันนี้ หก มกราคมว่า ยอดเสียชีวิต ห้า คน จากทั้งหมด หก คน นับตั้งแต่ปรอทต่ำสุดในวันจันทร์ ห้า มกราคม เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศส ส่วนคนที่ หก เกิดขึ้นที่บอสเนีย หลังหิมะและฝนตกลงมาอย่างหนัก ทำให้เกิดน้ำท่วมและไฟฟ้าดับทั่วภูมิภาคบอลข่าน สนามบินหลักสองแห่งของกรุงปารีส ได้แก่ท่าอากาศยานนานาชาติปารีสชาลส์เดอโกล และท่าอากาศยานนานาชาติโอลี ต้องยกเลิกเที่ยวบินจำนวนมากในช่วงต้นของวันพุธ เจ็ด มกราคม เพื่อเปิดทางให้เจ้าหน้าที่สนามบินจัดการนำหิมะออกไปให้พ้นรันเวย์ และทำให้เครื่องบินที่มีน้ำแข็งเกาะให้หมดไป มีราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเที่ยวบินที่ปารีสชาลส์เดอโกล และราว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่โอลี โดนสั่งยกเลิก The Guardian ของอังกฤษรายงานว่า ผลจากหิมะที่ตกลงมาอย่างหนัก ส่งผลทำให้ต้องมีการปิดสนามบิน หก แห่ง ที่ทางเหนือและทางตะวันตกของฝรั่งเศส หลังชาวปารีสตื่นขึ้นในเช้าวันอังคาร หก มกราคม และพบกับหิมะที่ตกท่วมหลังคา และอนุสาวรีย์ต่างๆ เอ เอฟ พี รายงานว่า ในอังกฤษพบว่าอุณหภูมิลดไปอยู่ที่ ลบ สิบสองจุดห้า องศาเซลเซียส ในชั่วข้ามวันจันทร์ ห้า มกราคม เข้าสู่วันอังคาร หก มกราคม ในนอร์ฟอล์ก ขณะที่อุณหภูมิลดต่ำไปอยู่ที่ ลบ สิบ องศาเซลเซียส ทั่วเนเธอร์แลนด์ ส่งผลทำให้รถไฟต้องเป็นอัมพาตในเช้าวันอังคาร หก มกราคม
ทองพุ่งปิดเฉียด สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ หลัง ยู เอส บุกจับมาดูโร หุ้นสหรัฐบวกน้ำมันปิดลบกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ ราคาน้ำมันขยับลงในวันอังคาร หก มกราคม นักลงทุนคาดหมายอุปทานล้นตลาดในปีนี้ แม้มีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับกำลังผลิตของเวเนซุเอลา ส่วน Wall Street ปิดบวกได้แรงหนุนกลุ่มชิป ขณะที่ทองคำดีดตัวขึ้นจากแรงถือครองสินทรัพย์เสี่ยงต่ำ ตามหลังปฏิบัติการจับกลุ่มนิโคลัส มาดูโร ประธานาธิบดีเวเนซุเอลา โหมกระพือความตึงเครียดไปทั่วโลก โดยราคาทองคำโคเม็กซ์งวดส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์
จีนสั่งห้ามส่งออกสินค้าบางรายการให้ญี่ปุ่น ปมคำพูดหนุนไต้หวัน จีนสั่งห้ามส่งออกสินค้าบางรายการให้ญี่ปุ่น ตอบโต้คำพูดนายกแดนอาทิตย์อุทัยที่บอกว่า อาจใช้กำลังทหาร หากจีนโจมตีไต้หวัน สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่า รัฐบาลจีนสั่งห้ามส่งออกแร่หายาก หรือ rare earth บางชนิดกับสินค้าอื่น ๆ ที่อาจนำไปใช้ในทางการทหารได้ให้แก่ประเทศญี่ปุ่น ตอกย้ำความสัมพันธ์ที่ยังคงตึงเครียด หลังจากนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นกล่าวว่า อาจใช้กำลังทหาร หากจีนบุกโจมตีไต้หวัน กระทรวงพาณิชย์ของจีนระบุในแถลงการณ์เมื่อวันอังคารว่า การห้ามส่งออกดังกล่าว ครอบคลุมสินค้าที่ใช้ได้สองทาง หรือ dual use items หรือสินค้าบริการ และเทคโนโลยีที่สามารถนำไปใช้ได้ ทั้งในทางพลเรือนและทางการทหาร โดยคำสั่งมีผลบังคับใช้ในทันที แม้ว่าทางกระทรวงจะไม่ได้ระบุชัดเจนว่า สินค้าส่งออกที่ได้รับผลกระทบมีอะไรบ้าง แต่บัญชีรายชื่อสินค้าที่ใช้ได้สองทาง ที่กระทรวงเผยแพร่ออกมานั้น รวมถึงแร่หายาก อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ส่วนประกอบด้านอวกาศและการบิน โดรน และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับนิวเคลียร์ ตลอดจนรายการอื่น ๆ
ถามเขาหรือยัง ทรัมป์พูดเองเออเองดื้อๆ อ้างรัฐบาลเวเนซุเอลาจะมอบน้ำมัน ห้าสิบ ล้านบาร์เรลให้สหรัฐ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐในวันอังคาร หก มกราคม ระบุรัฐบาลชั่วคราวของเวเนซุเอลาจะป้อนน้ำมันสูงสุด ห้าสิบ ล้านบาร์เรลให้แก่อเมริกา และกระบวนการดังกล่าวจะอยู่ภายใต้การควบคุมโดยผมเอง ในฐานะประธานาธิบดีคำกล่าวอ้างที่สวนทางกับท่าทีของผู้นำรักษาการของเวเนซุเอลา ที่ประกาศกร้าวว่าจะไม่ยอมให้อำนาจต่างชาติใดๆ ปกครองประเทศของเธอ พวกเจ้าหน้าที่รักษาการในเวเนซุเอลาจะมอบน้ำมันคุณภาพสูงราว สามสิบ ล้านบาร์เรลถึง ห้าสิบ ล้านบาร์เรล น้ำมันที่อยู่ภายใต้มาตรการคว่ำบาตรให้แก่สหรัฐอเมริกา ทรัมป์โพสต์ข้อความบน Truth Social น้ำมันเหล่านี้จะถูกขายในราคาตลาด และเงินจะอยู่ภายใต้การควบคุมโดยผม ในฐานะประธานาธิบดีอเมริกา เพื่อรับประกันว่ามันจะถูกนำไปใช้ประโยชน์เพื่อประชาชนชาวเวเนซุเอลา และประชาชนชาวสหรัฐ ผมได้ขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคริสไรท์ดำเนินการตามแผนนี้โดยทันที น้ำมันจะถูกขนส่งโดยเรือกักเก็บน้ำมัน และนำส่งโดยตรงไปยังท่าเทียบเรือสำหรับขายถ่ายในสหรัฐ ขอบคุณสำหรับความสนใจในเรื่องนี้ ทรัมป์เขียน ล่าสุด สาม วันหลังจากกองกำลังสหรัฐบุกจับตัวมาดูโรและภรรยา ในปฏิบัติการจู่โจมอันน่าตลกตังในกรุงกาลากัสที่แอบแฝงภายใต้การโจมตีทางอากาศ ทางโรดริเกสบอกว่า รัฐบาลเวเนซุเอลารับผิดชอบดูแลประเทศของเรา และไม่ใช่ใครอื่น ไม่มีตัวแทนต่างชาติใด ๆ ที่จะปกครองเวเนซุเอลา ทรัมป์ยืนยันว่าเวลานี้วอชิงตันรับผิดชอบควบคุมดูแลประเทศแห่งนี้ แต่บอกว่าเขาเตรียมทำงานร่วมกับโรดริเกส เปิดทางให้เธอยอมอ่อนข้อต่อเสียงเรียกร้องของเขา ในการเข้าถึงแหล่งน้ำมันสำรองอันมหาศาลของเวเนซุเอลา เดนมาร์กเดือด จวกทรัมป์เลิกวุ่นวายกรีนแลนด์ เตือนขืนใช้กำลังยึดคืออวสานนาโต ด้านปักกิ่งแซะวอชิงตันเลิกอ้างภัยคุกคามจากจีนเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ใส่ตัว การแทรกแซงทางทหารของวอชิงตันต่อเวเนซุเอลา จุดชนวนความกังวลเกี่ยวกับความปรารถนาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่มีต่อกรีนแลนด์ซึ่งเป็นดินแดนปกครองตนเองของเดนมาร์กอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเมื่อวันอาทิตย์ สี่ กันยายน ผู้นำสหรัฐประกาศว่า อเมริกาต้องการกรีนแลนด์จากจุดยืนด้านความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งเดนมาร์กไม่สามารถทำได้ และสำทับว่าวอชิงตันจะกลับมาพูดเรื่องกรีนแลนด์ภายใน ยี่สิบ วัน กรีนแลนด์นั้นอุดมด้วยแร่ธาตุหายากหรือ rare earth ที่ยังไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์ และอาจเป็นผู้เล่นสำคัญหากน้ำแข็งขั้วโลกละลายมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากจะเป็นการเปิดเส้นทางขนส่งสินค้าสายใหม่ นอกจากนั้น กรีนแลนด์ยังเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดของขีปนาวุธระหว่างรัสเซียและอเมริกา โดยที่วอชิงตันมีฐานทัพในดินแดนนี้อยู่แล้ว นายกรัฐมนตรีเยนส์เฟรเดริก นิวเซนของกรีนแลนด์ตอบกลับโดยบอกให้ทรัมป์เลิกมาวุ่นวายกับกรีนแลนด์ ขณะที่หลายประเทศในยุโรปและชาติสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ออกมาประกาศสนับสนุนเดนมาร์กและกรีนแลนด์ทันที นิวเซนยังโพสต์บนโซเชียลมีเดียให้อเมริกาเลิกฝันเรื่องการเข้าผนวกกรีนแลนด์ และสำทับว่ากรีนแลนด์พร้อมเจรจาผ่านช่องทางที่เหมาะสม และปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศ
ชาวออสเตรเลียปวดหัว ฝูงค้างคาวแม่ไก่บุกสวนหลังบ้าน ร้องรัฐเร่งแก้ปัญหา เมืองออสเตรเลียถูกฝูงค้างคาวแม่ไก่นับพัน ยึดต้นไม้ ส่งเสียงดัง แถมถ่ายมูลเกลื่อน นายกเทศมนตรีถึงขั้นเรียกร้องให้รัฐบาลซื้อบ้านคืน เพราะไม่มีใครอยากอยู่อาศัย เมืองยิมพีในรัฐควีนสแลนด์ประเทศออสเตรเลีย ต้องเจอกับฝันร้าย เมื่อมีฝูงค้างคาวแม่ไก่บุกเข้ามายึดพื้นที่ชุมชน โดยต้นยูคาลิปตัสทั่วเขตที่อยู่อาศัย กลายเป็นรังของพวกมัน ขณะที่บรรยากาศยามเช้าและค่ำถูกกลบด้วยเสียงแหลมโหยหวน จนกลายเป็นปัญหาเรื้อรังที่ชาวเมืองทนไม่ไหว ภาพของค้างคาวแม่ไก่จำนวนมากบินว่อนและเกาะห้อยหัวอยู่ตามกิ่งต้นยูคาลิปตัส กลายเป็นภาพคุ้นตาในเมืองยิมพีไปแล้ว โดยค้างคาวขนาดใหญ่สีเข้มเหล่านี้ เกาะเรียงรายบนลำต้นสีขาวและใบไม้สีเขียวอ่อน ถ่ายมูลตามสวนหลังบ้านของชาวบ้าน สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อยู่อาศัย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากค้างคาวแม่ไก่เป็นสัตว์คุ้มครอง เนื่องจากมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศของออสเตรเลีย ในฐานะผู้ช่วยผสมเกสรและกระจายเมล็ดพันธุ์ ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถทำอะไรได้ โดยสภาท้องถิ่นยิมพีระบุว่าจำนวนค้างคาวในพื้นที่เพิ่มขึ้นเกินควบคุม และความพยายามก่อนหน้านี้ในการจำกัดจำนวนยังไม่ประสบความสำเร็จ
จากเหตุการณ์เรื่องของเวเนซุเอลานะครับสิ่งที่เราเห็นชัดเจน นะครับท่าทีของผู้นำของเกาหลีใต้ ที่จากเดิมเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับทางฝั่งจีน คราวนี้หันมาซบ ผู้นำของทางฝั่งจีนนะครับ ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ก็มาถ่ายรูปเซลฟี่ กับทาง ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแบบเปิดเผย นะครับสถานการณ์แบบนี้ก็คงทำให้เห็นว่าโอกาสที่จีนจะใช้หลักการเดียวกัน ไปเล่นงานในส่วนของเกาหลีใต้ก็คงยังไม่เกิดขึ้นแต่ ญี่ปุ่นคงหนาวนะครับเพราะอยู่ตรงข้ามกับทางฝั่ง ของจีนและที่สำคัญก็คือว่าพยายามจะยั่วยุจีนมาโดยตลอดแล้วก็ไปขอทางสหรัฐอเมริกาช่วยเหลือแต่สหรัฐอเมริกากลับปฏิเสธ เหตุการณ์หลังจากที่มีการ จับกุมประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโร แห่งเวเนซุเอลานะครับได้มีการนำตัวเข้าไปขึ้นศาลที่สหรัฐอเมริกาโดยกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด มีการนำภรรยาเข้าควบคุมตัวไปขณะที่มีการ นอนหลับอยู่ในบ้านพักทำเนียบประธานาธิบดี นะครับสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าขีปนาวุธนะฮะ ที่ใช้ในการตอบโต้อาวุธของสหรัฐอเมริกานั้นไม่ได้ผลซึ่งเป็นขีปนาวุธตัวตอบโต้ขีปนาวุธของทางฝั่งรัสเซียขิงขิง นะครับที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้ สหรัฐอเมริกาก็ได้มีการขู่นะครับ ประธานาธิบดีเวเนซุเอลาคนใหม่ซึ่งเป็นผู้หญิง นะครับว่าถ้าไม่ให้ความร่วมมือสหรัฐอเมริกาก็จะใช้มาตรการไม้แข็ง ที่สหรัฐอเมริกาต้องการที่จะยึดน้ำมัน ของเวเนซุเอลาทั้งหมด ซึ่งหลังจากคำขู่นั้นออกไป นะครับตอนนี้ท่าทีของผู้นำของเวเนซุเอลาคนใหม่เนี่ย ก็เธอก็เปลี่ยนท่าทีนะครับอ่อน มากขึ้นจากเดิมที่แข็งกร้าวรัฐมนตรีกลาโหม ประณามการกระทำนะครับของสหรัฐอเมริกาหลังจากเกิดเหตุลักษณะดังกล่าวฮะสหรัฐอเมริกาก็ไปกดดันในส่วนของอินเดีย ว่าจะต้องมาซื้อน้ำมันจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นให้ยกเลิกซื้อน้ำมันจากฝั่งของรัสเซีย นะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาทำแบบนี้ก็แน่นอนฮะมีเจตนารมณ์เพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของตนเองนะครับเพราะสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่า ค่อนข้างจะลำบาก อย่างหนัก นะครับและสหรัฐอเมริกาก็จะมีการเตรียมพูดคุย เรื่องของผลผลิตแล้วก็จะฮุบ นะครับทั้งทองคำ ฮุบ ทั้งน้ำมันสำรองในเวเนซุเอลานะครับซึ่งแน่นอนฮะในเวเนซุเอลาเนี่ยปัญหาเรื่องของการฟื้นฟูซึ่งสหรัฐอเมริกาก็อ้างขึ้นมาว่าเรื่องของการฟื้นฟูน้ำมันในเวเนซุเอลายังไม่มีความพร้อม นะฮะจริงๆแล้วเป้าหมายหลักๆนะครับก็เพื่อต้องการที่จะเข้าไปฮุบแหล่งน้ำมัน และแร่เอิร์ธนะครับซึ่งมีส่วนสำคัญ เป็นปัจจัยสำคัญที่ใช้ในการขับเคลื่อนเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงผมเรียนย้ำนะครับย้ำมาสามคลิปแล้วว่าทรัมป์ จำเป็นต้องทำ ถ้าไม่ทำสหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมีโอกาสที่จะเกิดการล้มละลายค่อนข้างจะสูงเพราะก่อนจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวได้มีการพิมพ์พันธบัตรไปกว่า หนึ่งจุดหก หมื่นล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเข้าไปในระบบโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน จากเหตุการณ์การบุกของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครั้งนี้ทำให้ราคาทองคำ ตลาดโลก พุ่งสูงขึ้นตามเป้าหมาย นะครับแรงหนุน ที่เกิดขึ้นหันไปสนับสนุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เหตุการณ์แบบนี้จบหรือยังยังไม่จบยังคงมีต่อจนกว่าสหรัฐอเมริกาจะได้บรรลุเป้าหมายที่สำคัญนะครับหลังจากที่ราคาน้ำมันต่ำลงโดยกลุ่ม โอเปก พลัส บีบลดราคาน้ำมันลงมาสหรัฐอเมริกาพอใช้ยึดเวเนซุเอลาขึ้นมาราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นราคาทองคำก็พุ่งสูงขึ้นเช่นกันนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ